วิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสวางควัฒน ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ จัดโครงการ PSCM Research and Innovation แสดงศักยภาพความเชี่ยวชาญและความเป็นเลิศ มุ่งมั่นผลิตบุคลากรในหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษา วิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสวางควัฒน ให้มีการผสมผสานเชื่อมโยงกับศาสตร์สาขาอื่น และมีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ โดยมีพื้นฐานองค์ความรู้ด้านการแพทย์และนำวิทยาศาสตร์สุขภาพ นำไปสู่การประยุกต์ใช้ต่อระบบสาธารณสุขได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยภายในงานประกอบด้วยการแนะนำหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษาและเสวนาแลกเปลี่ยนมุมมองในหัวข้อ Digital Twin and เอ ไอ in Healthcare โดยมีดร.รัฐศาสตร์ กรสูต รองผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้า อาจารย์ ดร.ทศพรเฟื่องรอด รักษาการผู้ช่วยคณบดีฝ่ายบริหารสารสนเทศและเทคโนโลยีดิจิทัล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.เทียนศิลป์ เหลี่ยมสุวรรณ รักษาการผู้ช่วยคณบดีระดับบัณฑิตศึกษา และประธานหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาฟิสิกส์การแพทย์และวิศวกรรมการแพทย์ หลักสูตรนานาชาติ พร้อมด้วยคณาจารย์ประธานหลักสูตร ร่วมเสวนา นอกจากนี้ยังมีการนำเสนอนิทรรศการผลงานวิจัยและนวัตกรรมจากนักศึกษา เยี่ยมชมห้องการเรียนรู้การสอน สาธิตหัตถการเทคโนโลยีที่ทันสมัยอีกด้วย
ก็งานในวันนี้นะคะก็เป็นงาน Press Tour ที่ ทางวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสวางควัฒน์นะคะมา showcase เกี่ยวกับ หลักสูตรทั้งสี่หลักสูตรของทางวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสวางควัฒน์นะคะก็มีตั้งแต่หลักสูตรปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกปริญญาโทสาขาฟิสิกส์การแพทย์ตจวิทยาสุขภาพดิจิทัลแล้วก็ปริญญาเอกสาขาฟิสิกส์การแพทย์แล้วก็วิศวกรรมการแพทย์นะคะซึ่งทั้งสี่หลักสูตรของเราเนี่ยก็ มีการให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยีดิจิทัลทั้งทางด้าน Digital Twins แล้วก็ เอ ไอ ในการจัดการเรียนการสอนแล้วก็การศึกษาวิจัยอะค่ะแล้วก็ในงานวันนี้เราก็ยังได้รับเกียรติจาก ดร.รัฐศาสตร์นะคะจากจากเดป้ามาร่วมในการเสวนาในหัวข้อ Digital Twins แล้วก็ เอ ไอ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เทคโนโลยีสองอันนี้จะสามารถเข้ามาช่วยขับเคลื่อนทางด้าน สุขภาพอุตสาหกรรมทางด้านการแพทย์ต่างๆทั้งในประเทศแล้วก็ในระดับนานาชาติรวมทั้งได้เรียนรู้เกี่ยวกับงานวิจัยต่างๆที่เกิดขึ้นภายในวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสวางควัฒน์ค่ะ